อันนี้นะ ตัวเข้มนะฮะอ่ะแล้วก็ 72 นี่ฮะ City Star ฮะตัวอ่อนนะฮะของผมอ่ะเราดูนะ อ่ะนี่ฮะ เราดูนะว่าพี่เขาจะชอบตัวไหนมากกว่าอ่ะพี่ลองตัวนี้ได้เลยฮะว่าชอบตัวไหนมากพี่ผู้ชายไม่เข้านะฮะ <laughs> อ่ะลองดูได้เลยครับว่าชอบตัวไหนมากกว่าฮะ <laughs> มาดูกันนะทุกคนว่าพี่เขาจะชอบตัวไหนมากกว่าฮะ
อันนี้มันจะดูแน่นกว่าแต่อันนั้นมันจะบางๆเบาๆก่อน
ความเหมือนกันฮะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
คล้ายๆค่ะแต่ว่ามันติดตรงที่มันแน่นแล้วก็เบา
เต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
95มั้ง
95% โอ้มันกับพี่เมื่อกี้เลยฮะแล้วก็ถ้าถามความชอบฮะให้ตัวไหนมากกว่าฮะมาดูกันทุกคนว่าพี่สองคนนี้จะชอบคนไหนตัวไหนมากกว่า
ตัวนี้
ชอบตัวนี้เหมือนกันเนาะ ทุกคน AhmadMusk ครับ AhmadMusk ครับ <laughs> พี่ชอบ Ahmad Musk ทั้งสองคนเลยเนาะเหมือนกันเลยโอ้ขอบคุณมากครับ นี่ฮะที่ชอบกว่าเพราะอะไรนะพี่
มันเบากว่ามันไม่แน่น
มันนุ่มกว่า
ใช่มันนุ่มกว่าค่ะ
แต่ของอันนี้มันจะเข้มกว่านิดแน่นกว่า
มันแน่นๆใช่
ขอบคุณมากนะครับ